สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มเจมส์ในช่องสไตล์เด็กเสิร์ฟ Channel อีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับตำบักหุ่งครับผม ย่างทอดปีกไก่ครับพี่น้อง ทอดเขียดพร้อมเขียดยีน่าครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผักเต็มอัตราเหมือนเดิมครับผม ผักเกษตรนะครับผมเป็นผักหากินง่ายนะครับสำหรับบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมา สะเอือบนำกันครับพี่น้องสะเอือบสะเอือบเขาเรียกสะเอือบ มา บัด ลุยครับลุยอันดับแรกกันจีกปีกไก่ก่อนส่วนตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่งสูตรหนุ่มเจมส์ครับพี่น้อง ต้องใส่ผักหอมเปรย์เท่านั้นครับเพราะว่ามันสิบ่หอมนะครับพี่น้อง สูตรนี้นะครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับมอบให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มามาพี่น้องมา บักถั่วพูครับ หาซื้อกินได้ตามตลาดบ้านเฮาครับผม สำหรับพี่น้องคนไหนนะครับที่ยังไม่ทันได้ติดตามคลิป หนุ่มเจมส์นะครับช่องสไตล์เด็กเสือบ Channel ครับ หนุ่มเจมส์ขอฝากติดตาม ช่องสไตล์เด็กเสือบ Channel ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะครับผม ฝากพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับ วันนี้มาพอกับ หนุ่มเจมส์คนเก่าอีกตามเคยครับผมบรรยากาศ6 โมงทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง กินข้าวแลงกันครับผม กินบุฟเฟ่ต์นะครับพี่น้องวันนี้กินบุฟเฟ่ต์ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ลุงเจมส์ขอขอบคุณ พี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกคนนะครับที่ได้ติดตามรับชมคลิปของลุงเจมส์นะครับผม ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับผม ฝากพี่ฝากน้องนำกันแล้วกันนะครับ พี่น้องโซเชียล พี่น้องโซเชียลทุกๆมุมโลกนะครับผม ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ บรรยากาศเก่าๆ เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆครับในคลิปหน้าของเรานะครับผม ผักสลัดครับพี่น้อง ใส่กระซ้อนบ่แซ่บครับพี่น้องกินแบบบ้านๆนะครับธรรมชาติธรรมชาติครับผม กินแบบธรรมชาตินะครับบ่ต้องคำใหญ่แรงปานใดก็ได้ นี่ครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ6 โมงแลงไปหาทุ่มหนึ่งครับผมกินข้าวแลงนำกันกับพี่กับน้อง ทุกคนทุกคนครับ กินไปนำบอกไปนำพี่น้องม่วน ซื่นโฮเซลครับ ก่อนจะกินว่าสิร้องเพลงสู่พี่น้องฟังจักเพลงครับ บรรยากาศบ่ค่อยได้ปานใดครับ เพราะว่าหูบ่เป็นหยังบรรยากาศคือบ่ค่อยได้ ท้องมันเรียกร้องนะครับว่า ต้องกิน บ่กินบ่ได้หิว <laughs> ลูกสาวก็อยากนำแล้วลูกสาว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง สุขทุกคนครับ ผู้ได้แชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้งามทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมคลิป ทุกๆคลิปนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ครับผม ออกจากหน้าหนาวเปลี่ยนเข้าหน้าร้อนครับ แหมไม่ได้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิป ที่ผมเจมได้ลงไปนะครับเมื่อคืนครับผมบรรยากาศ6 โมงทุ่มหนึ่งครับกินจุนะพี่น้อง มาเมื่อนี้กินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งสดๆเลยครับใส่ผักหอมเปรย์หอมๆครับ ธรรมชาติแบบพื้นบ้านนะครับผม ผักสลัดทางม้วนใส่ม้วนใส่ครับพี่น้อง กินแบบแซ่บๆกินแบบอนาถาครับ กินเปล่าบ่ได้พี่น้องย่านคาคอครับ ทอดเขียดกรอบๆเลยพี่น้อง กรึบๆเลยครับ บักถั่วฟู สำหรับหน้านี้นะครับพี่น้อง คุณเจมก็อยากสอบถามพี่น้องปองไปสู่ทุกคนครับ เนี่ยครับช่องสแต็กแต่คือเอือบ channel ครับผมพี่น้อง แต่มาเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้องถามหมอหกซกดิบครับพี่น้อง ทั้งบ้านเกี่ยวเขายั่งหรอบ่ครับ กันเกี่ยวเราสีมาให้หนุ่มเจมส์จะสอบเลยเด้อ <laughs> วอลเลนครับพี่น้องวอลเลนครับผม บ่บอกบ่ได้ม่วนครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผม ผักสลัดนี่ กินอะไรบ่เบื่อพี่น้องเอ้ย ตุ้ยขึ้นคำใหญ่ๆคำโปมมึงจะบาดหน้าว่าอาบคำตาเหลือกนะพี่น้องคำตาเหลือกเลยตาเหลือกตาสนเนี่ย คือหมอกตาเหลือกนะพี่น้อง เนาะ <laughs> หยอกครับหยอกหยอก ปีกไก่หนุ่มๆเลยไหม น้ำตาแตกเลยพี่น้องโอ้ย สุดยอด แซ่บคักแซ่บหลายครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับพี่น้อง ตำส้มบักหุ่งหนุ่มเจมส์ที่บอกเลยครับการตำนี่ต้องใส่ ผักหอมเปรย์ครับมันค่อยสิหอมครับ เขาเรียกว่า กลิ่นหอมชวน เรากิน กลิ่นมันหอมครับแบบว่าชวนเรากินนะครับบอกภาษาพื้นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หนุ่มเจมส์บ่มีหยังหลายครับพี่น้องกินตำส้มบักหุ่งแล้วอิ่มแล้วนะครับ ก็อยากฝากพี่น้องป้องปายสุขทุกคนครับ ให้ติดตามรับชมคลิปหนุ่มเจมส์นะครับช่องสแต็กแดกเสิร์ฟ Channel ครับผม ให้พี่น้องป้องปายสุขทุกคนครับ ได้รับชมคลิปม่วนๆในบรรยากาศ6 โมงทุ่มหนึ่งครับผมยามมื้อแลงกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องตำส้มบักหุ่งย่างไอ้บ่แม่นครับขอโทษหลายๆครับ ทอดปีกไก่บ่ว่าจะเป็นทอดเขียดที่หน้าน้อยนะครับ ครับพี่น้องเนาะ หนุ่มเจมส์ก็เป็นคนตลกจังซี่แหละครับ สำหรับพี่น้องคนไหนนะครับที่เขามาติดตามรับชมคลิป แล้วก็เขามาติดตามนะครับผมหนุ่มเจมส์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้งามสุขทุกคนครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเจมส์บ่มีหยังหลายครับคลิปหน้าเดี๋ยวหนุ่มเจมส์จะจัดบรรยากาศใหม่ๆครับผม เอาแบบในป่าลมวีๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องปองปายทุกคนครับคลิปนี้หนุ่มเจมส์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ